ครับสวัสดีครับก็เป็นวัน นี้ก็ คือแต่งตัวอาจจะ private หน่อยนะครับก็ เป็นเรื่องที่บางครั้งก็อย่างที่บอกนะครับบางวันก็ ถ้าไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าที่นี่ หลายคนยัง work from home นะครับ แต่ว่าผมเองเนี่ยผมมาทำงานที่ สถานทูตนะครับ ก็ แต่งตัว วันไหนที่ไม่มีคน มาพบนะครับก็อาจจะ private นิดหน่อยแต่ว่าก็มีเสื้อผ้าชุดที่เป็นทางการอยู่นะครับ ถ้าคนจะมาพบก็รีบไปเปลี่ยนแต่ว่าตอนนี้เดินในสวนนะครับเดินในสวนก็ผมคิดว่า ช่วงนี้ก็มีหลายอย่างนะครับที่น่าสนใจก็คือว่า สถานการณ์หลายที่สถานการณ์การเมืองในสหรัฐก็น่าสนใจนะครับก็ แต่ว่า คือความที่เราเป็น นักการทูตนะครับแล้วก็เป็น มิตรประเทศกันนะครับโดยมารยาทเราก็คงไม่พูดอะไรมากนะครับก็คงติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับ ก็ให้กำลังใจคน สหรัฐนะครับในการที่จะผ่านพ้น นะครับ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้ ทุกอย่างเรียบร้อยก็แล้วกันนะครับ ส่วน ที่นี่ก็เป็นเรื่องของ การเตรียมตัวนะครับในการที่จะ กลับสู่สภาพปกติเมื่อกี้ขับรถผ่านมาก็เห็นว่า มีแขก ที่ เข้าไปในโรงแรมเช็คใช่ไหมครับก็เลยรู้สึกว่า นี่เป็นครั้งแรกใน1ปีที่ผมเห็นแบบนี้ก็คิดว่า อย่างน้อยก็มี พัฒนาการที่ดีนะครับ ในการที่จะกลับไปสู่สภาพปกติแล้วก็เห็นดูใน ร้านรวงที่อยู่ติดกับโรงแรมก็เช่นกันนะครับ ก็เห็น มีขายของบ้างนะครับ ก็อย่างน้อยก็เริ่มต้นนะครับถ้าหาก เดินหน้าไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ก็เชื่อว่า วันหนึ่งเราก็จะ กลับไปสู่สภาพปกติได้แต่ผมก็ไม่รู้ว่านานแค่ไหนนะครับ คือที่เปรูนี่ก็ จะมีควอรันทีนในลักษณะที่ว่าคนที่เดินทางเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคนเปรู หรือคนต่างชาตินะครับก็ต้องควอรันทีน14 วัน คล้ายๆกับเมืองไทยนะครับ ก็ ทำให้เรื่องของ การเดินทางก็อาจจะต้องคิดหนักอยู่ตอนนี้ว่าจะเดินทางยังไงเวลาสมมติว่าจะต้องไปราชการประเทศใกล้ๆนะครับ คือตอนนี้การเดินทางก็ต้องมีทั้งเรื่องของการตรวจ โควิดนะครับแล้วก็ มาถึงแล้วยังต้องมีเรื่องของควอรันทีนนะครับก็ ยังไงก็เอาใจช่วยทุกคนก็แล้วกันนะครับให้ผ่านพ้นไปนะครับก็ โดยทั่วไปช่วงนี้เป็นช่วงที่ กำลังเข้าสู่ หน้าร้อน กลางคืนร้อนนะครับกลางคืนร้อนเพราะว่าที่นี่เราจะไม่มีแอร์ หมายถึงว่า เกือบทุกบ้านจะไม่ค่อยมีแต่ว่าบ้านใหม่ๆนะครับอพาร์ตเมนต์ บางที่ก็มีนะครับ คนที่มีก็ถือว่าโชคดีก็แล้วกันส่วนถ้าไม่มีก็กลางคืนก็ต้องแบบ ถึงแม้ว่าอุณหภูมิเนี่ยถ้าเทียบกับเมืองไทยเนี่ย น้อยกว่านะครับประมาณ21อะไรเงี้ยแต่ว่า ก็รู้สึกร้อนนะครับรู้สึกร้อนส่วนที่ออฟฟิศนี่ผมก็มี แอร์นะครับก็เปิด ก็ช่วงนี้บางทีทำงานสักพักหนึ่งก็ลงมาเดินเปลี่ยนอิริยาบถนะครับเพื่อที่จะทำให้ อย่างน้อยนะไม่จำเจนะครับไม่จำเจ ก็ ทักทายมานะครับจะได้เห็นบรรยากาศด้วยนะฮะบางทีก็ บางครั้งบางวันไม่ได้โชว์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ทักทายแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ